มหัศจรรย์กรรมฐาน แก้เคราะห์ก่อบุญหนุนชีวิต โดยหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม ตอนจะแก้ไขกรรม ต้องเร่งเจริญกรรมฐาน นี่แหละท่านทั้งหลายทำให้มันจริง จะเห็นจริง ทำไม่จริงจะเห็นจริงได้อย่างไร ต้องเห็นจากตัวเราออกมาข้างนอก เรารู้ตัวว่าเรามีเวรมีกรรมประการใด เราต้องแก้กรรมของเราเสีย เราก็เร่งรีบบำเพ็ญกุศลด้วยการปฏิบัติกรรมฐาน เราก็มาบำเพ็ญทานศีลและภาวนา สวดมนต์เป็นนิจ อธิษฐานจิตเป็นประจำ อโหสิกรรมเสียก่อน และเราก็แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เราไปสร้างกรรมมาครั้งอดีต รู้บ้างไม่รู้บ้าง รู้เท่าทันหรือไม่รู้เท่าทันก็ตาม ถ้ารู้เท่าไม่ถึงการ เช่นนี้แล้ว ขอสรรพสัตว์ทั้งหลาย จงได้โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ผลกรรมมันก็จะน้อยลงไป